ครับและ
ครับ
พูดถึงภาพรวมเกมวันนี้หน่อยครับ
ครับก็เอ่อ ก่อนอื่นก็ต้องแบบเราคือเราได้สามแต้มก็อันนี้คือแบบ job job วันนี้คือแบบเป้าหมายของเราในวันนี้คือคือได้สามแต้มครับแล้วก็แต่ว่าภาพรวมของเกมก็เอ่อยังมีบางจังหวะที่เรายังต้องแก้ไขอยู่ในส่วนของเกมรุกที่แบบตอนนี้เราเราน่าจะจบสกอร์ได้มากกว่านี้ครับเราก็ต้องกลับไปทำตรงนี้ให้ให้ดีขึ้นครับเพื่อว่าเราจะได้สร้างโอกาสยิงแล้วก็จบจบสกอร์ให้ดีกว่านี้ครับ
ครับสามแต้มพร้อมคลีนชีทในบ้านครับและ
ครับ ครับ
feeling เป็นไงบ้างแล้วก็
ก็
ฟอร์มตัวเองเป็นไงบ้าง
เอ่อก่อนอื่นก็ต้องแบบมันคือการสร้างความมั่นใจให้กับเกมรับของทีมเราด้วยครับที่เราสามารถเก็บ clean sheet ในบ้านได้ในแมตช์นี้ครับครับ
ครับเอ่อส่วนตัวแล้วพอใจผลงานตัวเองแค่ไหนในเกมนี้รวมถึงเพื่อนๆด้วย
เอ่อ ครับเอ่อ ก็ผมภูมิใจในตัวเพื่อนๆทุกคนครับที่สู้ทุกคนครับส่วนตัวผมเองก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไป ดูดูแล้วแก้ไขส่วนของตัวเองครับ
ครับ อัปเดตเล็กๆครับและ
ครับ
ช่วงท้ายเห็นมี ลงไปนั่งนิดนึงเป็นไงบ้างครับ
ครับ อ๋อเป็นเป็นตะคริวนิดนึงครับเพราะว่า เหมือนกับผมดื่มน้ำน้อยไปด้วยเปล่า
ครับสุดท้ายฝากถึงแฟนๆหน่อยครับที่มาเชียร์วันนี้ครับและ
ครับ ขอบคุณแฟนๆนะครับที่เข้ามาเชียร์ขอให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์อย่างนี้ทุกนัดครับพวกเราจะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเก็บแต้มในบ้านให้ได้มากที่สุดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ